ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รักตอนที่สิบสามเดินเล่นในมอ เป็นเพราะเขาไม่ได้พิเศษอะไร อีกทั้งตอนที่พวกเขาพูดถึงว่าพวกเขาก็เป็นครอบครัวยากจนนั้นใบหน้าก็ไม่ได้ดูสะทกสะท้านอะไร ไม่นานคู่พ่อลูกจากสานซีหนึ่ง ก็เดินเข้ามาตามด้วยอีกครอบครัวหนึ่งจากเจียงซีที่มาด้วยกันถึงสี่คน ดูเหมือนว่าพ่อแม่จะพาลูกชายคนเล็กของพวกเขาตามมาส่งพี่ชายคนโตด้วย คนเหล่านี้ต่างก็มาจากคนละท้องที่ห่างไกลกันต่างก็มีภาษาถิ่นที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเพื่อนที่มาจากเหอหนานคนนั้นและเพื่อนจากสานซีคนนั้นกลับเอาแต่นิ่งเงียบเหมือนกับจมอยู่แต่ในโลกขององค์ตัวเองชุยหังพูดออกไปตั้งเยอะตั้งแยะแต่พวกเขากลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยสักนิด ผิดไปจากครอบครัวจากเจียงซีสอง นั่นที่ดูแล้วสดใสร่าเริงเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ชุยหังทำความรู้จักจนรู้ว่าเขาชื่อวังเฉียงและนอนหันหัวใส่กับชุยหังพอดี แต่ว่าดูเหมือนผ้าปูที่นอนของเขาปูแปลกๆเหมือนจะไม่ค่อยถูก คนอื่นมักจะเอาเสื่อเย็นปูเอาไว้บนฟูกที่นอนแต่พวกเขากลับเอาเสื่อเย็นไปปูไว้ด้านล่างของฟูกที่นอนเอาไปแนบกับไม้กระดานเตียงนอนซะอย่างนั้น ชุยหังนึกว่าพวกเขาทำผิด ดังนั้นจึงข้ามจากฝั่งของตัวเองไปที่เตียงเขาจากนั้นก็จัดการกับฟูกที่นอนที่เขาเพิ่งจะจัดเสร็จไปเมื่อครู่เปลี่ยนใหม่โดยเอาฟูกที่นอนปูเอาไว้ด้านล่างแล้วเอาเสื่อเย็นขึ้นมาวางไว้ด้านบน ครอบครัวนั้นต่างก็มองมาที่ชุยหังด้วยสายตาที่เข้าใจยาก หลังจากที่ชุยหังจัดการเสร็จแล้วก็พูดขึ้นอีกว่าแบบนี้สิถึงจะถูก เมื่อกี้พวกคุณทำผิดแล้วที่นี่ตอนกลางคืนจะร้อนมาก ผมมาถึงที่นี่ก่อนสองวันได้สัมผัสกับมันมาก่อนแล้ว ใครจะรู้ว่าอยู่ๆคุณแม่ท่านนั้นก็หัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่าที่เจียงซีของพวกเราก็ร้อนมากๆเราคุ้นเคยกับมันดี พวกเราตั้งใจจะปูแบบนั้น พูดจบก็ก้าวเหยียบที่เหยียบที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาบนเตียงโน้มตัวมาแล้วจัดการกับที่นอนที่ชุยหังเพิ่งจะทำมันพังจัดการปูมันใหม่อีกรอบ ตอนนี้ชุยหังรู้สึกว่าอยากจะหาที่สักที่มุดหัวหลบเข้าไปจริงๆทั้งๆที่ตัวเองอยากแสดงน้ำใจแท้ๆสุดท้ายกลับทำมันออกมาเป็นเรื่องน่าขำซะอย่างนั้น แต่ว่าครอบครัวนั้นคงจะรู้ว่าเขาหวังดีถึงได้แต่มองเขาแล้วมอบรอยยิ้มจริงใจส่งมาให้ ก็ยังดี ไม่อย่างนั้นชุยหังคงจะไม่รู้จะเอาหน้าที่ไหนไปมองคนอื่นอีก พอดีกับที่ในตอนนั้นเองชยะอวีชิวมาหาชุยหังพอดีขณะที่ชุยหังกำลังจะขาดใจลงตรงนั้นก็หาข้อแก้ตัวขอตัวออกมาได้ไม่อย่างนั้นคงจะอึดอัดแย่เลย คนที่พักห้องในมากันครบทุกคนแล้วหรอชยะอวีชิวเอ่ยถามชุยหังที่ดูจะยังตกอยู่ในสถานการณ์อึดอัดเมื่อสักครู่ อืมดูเหมือนว่ามาจากหลายที่เลยนะ พอพวกเขาพูดภาษาถิ่นขึ้นมาทีไรฉันก็ฟังไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียว ธรรมดาแหละ แต่ของพวกเราดีหน่อยทั้งสามคนเป็นคนตรงเป่ยสามหมดเลยชยะอวีชิวพูด นั่นมันดีมากเลยไม่ใช่หรอจริงสิแล้วนี่พวกเราจะไปไหนกันชุยหังเอ่ยถาม ชยาอวีชิวตอบถนนเฟิงหลิวถนนเจ้าชู้สี่มั้ง ถนนเจ้าชู้หรอชุยหังตะลึงไปชยาอวีชิวยิ้มยิ้มแล้วพูดขึ้นเมื่อกี้เพิ่งถามมาก็วันนั้นพวกเราเดินรอบมหาลัยไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมล่ะ ด้านที่มีพวกร้านนั่งชิลร้องเพลงกับร้านอาหารแถบนั้นเรียกว่าถนนเฟิงหลิวถนนเจ้าชู้ ส่วนอีกด้านที่มีร้านอินเทอร์เน็ตกับแผงขายอาหารแถบนั้นเรียกว่าถนนตั๋วลั่วถนนเสื่อมทรามห้า สุดยอด ชื่อนี่แปลกใหม่ดีจริงๆเลยชุยหังพูด ก็เป็นชื่อที่พวกรุ่นพี่รุ่นก่อนๆตั้งเอาไว้นั้นแหละ ขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่นั้นจู่ๆได้ยินเสียงตะโกนเรียกดังแว่วๆมาจากอีกทางชุยหัง นายจะไปไหนอ่ะ ชุยหังหันกลับไปมองคนคนนั้นเป็นเหลียงจื้อนั่นเอง เพื่อนร่วมชั้นของฉันเองเป็นคนตงเป่ยเหมือนกันชุยหังพูดชยาอวีชิวยิ้มยิ้มแล้วพูดขึ้นถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันเลยสิ เหลียงจื้อเดินเข้ามาหาแล้วชุยหังก็หันไปพูดกับเขานี่เพื่อนฉันชยาอวีชิวเป็นคนตงเป่ยเหมือนกัน หวัดดีเราเหลียงจื้อ พวกเรากำลังจะไปเดินเล่นแถวถนนเฟิงหลิวไปด้วยกันไหม ถนนเฟิงหลิวหรอความสัมพันธ์ของพวกนายสองคนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเหลียงจื้อพูดจาล้อเลียนพลางเหลือบตามองๆก่อนจะหัวเราะดังลั่น แต่ว่าเสียงหัวเราะของเขานั้นดูไม่ค่อยน่าชมสักเท่าไหร่ดูแปลกๆเหมือนกับเสียงพวกขันทีหน่อยๆหนึ่ง สานซีเป็นมณฑลในสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งอยู่ในเขตใจกลางประเทศแถบลุ่มแม่น้ำเหลือง มณฑลสานซีโดยมากมีลักษณะภูมิประเทศคล้ายแอ่งอยู่ระหว่างภูเขาหลายแห่ง สอง เจียงซีเป็นมณฑลอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนบนชายฝั่งตอนใต้ของลุ่มน้ำฉางเจียง แยงซีเกียง สาม ตงเป่ยหมายถึงดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน สี่ เฟิงหลิวแปลว่าเจ้าชู้ไม่เคร่งครัดในประเพณีใช้ชีวิตอิสระ ห้า ตั๋วลั่วแปลว่าเสื่อมทรามใฝ่ต่ำเหลวแหลก นายตัวร้ายที่รักตอนที่สิบสี่ หกคนครบถ้วน ชุยหังก็เพิ่งจะเคยได้ยินเขาหัวเราะเป็นครั้งแรกฟังดูแล้วน่าขำมาก แต่ว่าประโยคที่เขาเพิ่งจะพูดเมื่อกี้กลับทำให้ชุยหังหน้าแดงขึ้นมาหน่อยๆยังดีที่ชยาอวีชิวไม่ได้ใส่ใจอะไรแถมยังพูดขึ้นว่าเราสองคนมาถึงที่นี่ก่อนล่วงหน้าสองวันสองวันที่ผ่านมานี้ฉันอยากจะกอดเขาตลอด แต่เขากลับทำเป็นไม่ยอมซะอย่างนั้น คิดไม่ถึงเลยว่าชยาวิชิวจะพูดออกมาแบบนี้ซึ่งมันทำให้ชุยหังเขินมากกว่าเดิมเสียอีก พอแล้วเลิกเล่นได้แล้วไปเถอะชุยหังพูดจบก็รีบเดินไปข้างหน้า พวกเขาเดินเล่นแถวแถบถนนเฟิงหลิวอยู่รอบหนึ่ง นักศึกษาใหม่หลายคนเหมือนกับได้มาเปิดหูเปิดตาบนโลกใบใหม่ต่างพากันมองซ้ายมองขวาอย่างตื่นตาตื่นใจ ไม่นานบนแถบถนนก็ดูเจริญหูเจริญตาขึ้นมาในทันทีหน้าประตูร้านค้าหลายร้านมีนักศึกษาใหม่กำลังยืนมุงล้อมอยู่ด้านหน้า แต่ว่าพวกชุยหังแค่มาเดินดูเท่านั้นไม่ได้อยากจะซื้อของอะไร เพราะของใช้ที่อยากได้เมื่อสองวันที่ผ่านมานี้เขาก็จัดการซื้อจนครบแล้วเรียบร้อย พวกเขาเดินเล่นอยู่ที่นั่นกว่าครึ่งบ่ายเต็มๆทำเอาเนื้อตัวเริ่มเหม็นอับไปด้วยกลิ่นเหงื่อก่อนจะพากันกลับตึกหอพักของตัวเอง ด้านหน้าตึกหกแก่มีกลุ่มคนยืนมุงอยู่แถวนั้นดูเหมือนว่าจะกำลังถกเถียงอะไรกันสักอย่าง ตอนที่ชุยหังกับเหลียงจื้อเดินผ่านไปก็เห็นนักศึกษาใหม่เหมือนกับพวกเขาคนหนึ่งในมือถือหนังสือตอบรับเข้าศึกษาต่อกำลังเจรจาหารือกับเหล่าคณะอาจารย์ที่อยู่ตรงนั้นสองสามคน แต่ทว่าอาจารย์คนหนึ่งยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่สามารถทำเรื่องรับเขาเข้าเรียนได้ เดิมทีชุยหังยังอยากจะยืนดูต่ออีกหน่อยแต่กลับถูกเหลียงจื้อลากให้เดินออกมาเสียก่อน เกิดอะไรขึ้นหรอขณะที่เดินขึ้นตึกชุยหังก็ถามขึ้น เหลียงจื้อพูดตอบนายไม่เห็นหนังสือตอบรับของคนนั้นหรือไงมันไม่เหมือนกับของพวกเรา ไม่เหมือนกับของพวกเราหรอชุยหังงงงวย เหลียงจื้อพูดต่อเอาเถอะนายไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจหรอก คนทำเอกสารปลอมแปลงต่างก็ไม่ใส่ใจต่อให้เขาสามารถทำเอกสารตอบรับขึ้นมาได้ แต่ในฐานข้อมูลไม่มีชื่อคนคนนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไร ชุยหังพอจะเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างแล้วและในเมื่อเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเขาก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรมากมาย ในเมื่อคนคนนั้นดูท่าว่าจะไม่มีโอกาสได้เข้ามหาวิทยาลัยของพวกเขาอีกแล้ว ตอนที่เขากลับมาถึงที่ห้องพักเพื่อนอีกห้าคนที่เหลือก็อยู่กันครบพอดีต่างคนต่างก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง ส่วนผู้ปกครองของทุกคนก็ไม่อยู่แล้วสักคน ดูเหมือนว่าจะพากันกลับออกไปนานแล้ว เราชื่อชุยหังเป็นคนตงเป่ยปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพอดีเคยเรียนซ้ำมาปีหนึ่งแล้วพวกนายล่ะชุยหังดูบรรยากาศค่อนข้างอึดอัดจึงเอ่ยพูดขึ้น คนที่หัวเริ่มจะมีผมขาวคนนั้นวางหนังสือในมือลงก่อนพูดขึ้นหวัดดีฉันชื่อเจ้าหลิน มาจากเมืองหยางซั่วหนึ่ง มณฑลกวางซีสอง ฉันก็อายุ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแต่ว่าน่าจะโตกว่านาย หยางซั่วหยางซั่วคือที่ไหนอ่ะชุยหังถามขึ้น เจ้าหลินพูดต่อเทรดนี่ขนาดอันนี้นายยังไม่รู้จักเลยหรอ ขุนเขาสายน้ำแห่งกุ้ยหลินงามเลิศในใต้ล่าขุนเขาสายน้ำแห่งหยางซั่วงดงามใต้กุ้ยหลินไงเล่า ชุยหังก็เขินหน่อยๆก่อนจะพูดต่ออ้อฉันไม่รู้จริงๆนั่นแหละ จากนั้นคนที่อยู่เตียงด้านล่างของชุยหังที่มาจากอันฮุยสามก็แนะนำตัวขึ้นมาฉันชื่อถังเฉิง มาจากอันฮุย ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกัน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ พูดจบเขาก็หันไปจัดการกับผมลอนธรรมชาติของตัวเองด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ต่อมาหนุ่มจากเจียงซีคนนั้นที่ดูแล้วเหมือนจะเป็นนักเรียนหนุ่มน้อยที่สุดเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าผมชื่อวังเฉียง มาจากเมืองจิงเต๋อเจิ้นสี่มณฑลเจียงซีปีนี้อายุสิบเก้าครับ คนที่ชื่อเจ้าหลินพูดขึ้นมาอีกว่าเทรดหนุ่มน้อยวัยใสนี่นา ด้วยสำเนียงกวางซีของเขาบวกกับคำพูดติดปากนั่นมันทำให้ฟังดูเหมือนชื่นชอบอย่างมาก เพื่อนแล้วพวกนายล่ะชุยหังหันไปถามสองคนที่อยู่เตียงชั้นบนล่างของอีกฟากหนึ่ง ตั้งแต่เดินเข้าห้องมาดูเหมือนพวกเขาสองคนจะไม่ค่อยอยากจะเข้าร่วมบทสนทนากับพวกเขาสักเท่าไหร่ แต่เมื่อคิดไปว่าต่อจากนี้ทุกคนต่างก็ต้องร่วมอยู่ชายคาเดียวกันชุยหังถึงได้ถามออกไป คนที่อยู่เตียงชั้นล่างจัดการเตียงนอนของตัวเองนิดหน่อยก่อนจะพูดว่าฉันชื่อวังเจิ้นเฉียง มาจากเมืองไคเฟิงห้ามณฑลเหินหนาน ชื่อของนายต่างกับฉันแค่พยางค์เดียวเองหรอเนี่ย บังเอิญจริงๆเลยวังเฉียงพูดขึ้น อืมใช่วังเจิ้นเฉียงก็ตอบกลับง่ายๆแค่คำเดียว ชุยหังเหลือบไปมองคนที่อยู่ชั้นบนก่อนจะถามขึ้นเพื่อนแล้วนายล่ะ จังเผิง มาจากเมืองเป่าจีหก มณฑลสานซี หนึ่งหยางซั่วดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำเมืองเล็กริมแม่น้ำลี่เจียงที่มีทิวทัศน์สวยงามห่างจากเมืองกุ้ยหลินโดยกุ้ยหลินเป็นเมืองเอกเมืองหนึ่งของเขตปกครองตนเองชนชาติจ้วงกวางซีอยู่ทางภาคใต้ของประเทศจีน สอง กวางซีหรือเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงหรือกวางสีเป็นเขตปกครองตนเองระดับจังหวัดตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศจีนมีเมืองเอกคือหนานหนิง สาม อันฮุย ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนมีเมืองเอกชื่อเหอเฟย สี่ จิงเต๋อเจิ้น จิงเดจัน มณฑลเจียงซีเป็นศูนย์กลางของเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของจีนนับตั้งแต่ยุคโบราณเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ห้า ไคเฟิงเป็นเมืองในมณฑลเหอหนานอยู่ริมฝั่งด้านใต้ของแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองเป็นหนึ่งในเมืองหลวงเก่าของจีน หก เป่าจีเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในมณฑลสานซี